เอาสปอนเซอร์ไปให้ทางนั้นก่อน ที่แรกซื้อมา3อัน เพราะว่าคิดว่าเพิ่นมานั่นเนาะ เดี๋ยวไปทางพุ่นก่อนเด้อจะได้เราสิว่าน้อยใจได้นี่เราอะ
เออขอบใจหลาย
<laughs> โดยเนาะเห็นตากแดดก็เอาน้ำเย็นมาให้กินผู้ เด้อทางนี้อยู่2คน โอ้ สบายดีสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC กันเบิดสุขุสุคนเนาะว่า FC ฝั่งลาวฝั่งไทยแล้วก็ต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง สาวบุญมาบ้านเฮาคือเก่าพี่น้องเอ้ยเอามาพ้อกันตอนนี้ก็ผู้ ทางสร้างเพิ่นป้าทั้งมาเบิดทุกคนมานี่แต่แยกกันอยู่ผู้ อีก2คนอยู่ทางเฮือนประพัด3คนอยู่ทางนี้เนาะ มื้อนี้ก็สิมาสายในทางสบุญก็ ไปหาทางอาจารย์ลาวเพิ่นเนาะ ไปให้ทางเพิ่นไปเวียกทางบ้านอาจารย์เลยมาสายเนี่ยจักหน่อย มามื้อนี้ก็พูดละ ไปเบิ่งน้ำกันไปอัปเดตให้เบิ่งก่อน ไอ้ซื้อแนวกินมาให้สร้างเลยสิเข้าไปหาทางอันเพิ่นเจาะน้ำให้ป้านาง เต้าผู้ทางพุ่นก็ได้ขึ้นคือขึ้นคางเลย ทั้งสบายดีเด้อมาเบิดทุกคนมานี่ กดมันได้ละบ่บ่ยอด <laughs> หาเงินก่อนบ่ โอ้ กดมันกับว่าหาเงินคือกันบ่แม่นบ่
โอ้ตัวนั้นมันตายโตเด้เงินตายโต
ตัวนั้นเงินเจ้าของติ
มันจะของอยู่แล้วนะฮะมันก็ได้
โอ้พี่ เจ้าว่าไวบ่เจ้าว่า2มื้อบ่คือ3มื้อ
ๆไว้
2คนแน่เนาะคันเจ้ามายืนให้แฮงสิไวกว่านี้เห็นบ่
ไว้ยังขาดอยู่ดิ
<laughs> ยังซ่าอยู่ซั่น
แต่เช้ามันหากระไดพาดีเอาบ่ได้หากระไดสิได้พาเดียวเลย
โอ้ยผู้ ทางพุ่นก็อยู่2คน เป็นจังใดเนาะทางนั้นอยู่ดีมีแฮงบ่ <laughs> คือเก่า <laughs> มาขึ้นอันนั้นเฮือนบ่พัดติ
มาลากเห็ด
มาลักเฮ็ดอีกแล้วบ่ โอ้ยโอ้ยเนาะ เบิ่งขึ้นมาก่อน โอ้ เพิ่นสิเอาแล้วเลยเด้นี่สงสัยเพิ่นสิฮับอัน อั่งเปาพร้อมกันบ่จัก <laughs>
ว่าท่านแล้วจะให้มันแล้วความกันนี่
โอ้จะให้แล้วพร้อมกันเลยโอ้ บ่ธรรมดาเด้นี่
แล้วอยู่สร้างเองเนาะ
<laughs> เองได้อ้ายแน่ อ้ายกับอันพ่อเล็กน้อยเนี่ยเฮ็ดนำกัน
สร้างเองใช่อยู่
แก้เอาเอง ก็จ้างคือกันได้
เออ
จ้างมื้อหนึ่งพุ่น เพราะว่าอ้ายแล้วก็สามคนนะเฮ็ด ทางน้องๆเพิ่นยังบ่ทันมาให้ลูกชายไปซื้อน้ำก้อนกับน้องเพิ่นค่าเวียกบ่คือยังบ่ออกมาเนาะ ยังไปตะกี้ว่ามากัน นั่นก็เลยซื้ออันนี้ยังบ่พอกันเอาให้ทางนี้ก่อนทางนั้นเดี๋ยวลูกชายมาจังไปให้เอาไว้ยอด
เออ
น้ำเย็น
ขอบใจขอบใจ
<laughs> ว่าสิไปพุ่นก่อนก็เลยแวะมาหาสร้างทางนี้ก่อนว่าซั่น พี่ปิ้งไก่ ซื้อปิ้งไก่เซโน
เย็นๆเด้อเดี๋ยว
ทางนั้นอดก่อนเด้อ รอลูกชายมาก่อน <laughs> ทางนี้กินท่า
นี่แหละจะกินน้ำล้างก็ได้
<laughs> อีเด้อบ่ยอดข่อยไว้ปิ้งไก่เด้อ
เลย
ไปกินข้าวง่ายได้ยันมาบ่ทันเพราะว่าข่อยไปทั้งพุ่นก็ไปเวียกทั้งนั้นแน่เขาเจาะน้ำ คือปิ้งไก่เซโนมาบ่ได้นั่นนะหา โตบ่ได้ใหญ่ก็แสนเศร้าเด้โอ้ย
เออวันนั้นได้
<laughs>
ตัวเส้นข้าวเลย
แสนเศร้าเด้ บ่โตแสนห้าใหญ่รุ่นนี้เฮาย่ามันหยาบคือมื้อนั้น กินรสบ่แซ่บหยาบหลาย
เพื่อไก่แจ้มันหนักหน่อยนี่คือถึงแต่แก่
แม่น จักหน่อยเด้อจะได้ว่าทั้งข่อยคือบ่ได้กินบ่ <laughs> ทั้งคุณสองคน ทั้งพี่สาม โอ้เพิ่นกำลังตอกอันนั่นบ่หรือเพิ่นใส่ข้าวบ่ ใส่คือบ่เพิ่นเอิ้น
คือค้าง
คือเนาะอ๋อ
ที่ห้องไปยังได้
เนาะ
อะไรยังว่าที่ห้องคือที่ห้องค้าง
จักสิเอิ้นหยังว่าติ
พูดมาเป็นค้านแบบว่าที่
<laughs> ปูนหดค้านวะ
คือแบบว่า
<laughs> ไม่มันคือว่าปูนหดค้าน
มันค้างมันตอกมันบอลสิวางแป๊ะ
มันต้องเพื่อน ต้องซ้ำเนาะ
<laughs> งัวนี่ลอยมาได้ไปก้นก็กล้วยน้องงัวน่ะบ่ได้
โอ้ตอนแรกมันมาอยู่กับมือ
ตอนแรกมันมาเหรอตอนเขาเมื่อนะ
แม่นบ่
งัว
หลายบ่
หัวเขาบ่ได้ผูกติ
โอ
ก็สิได้ตัวเติมแล้วเบิ่งหอยมันตอนนั่นน่ะ
้
แต่ก็ตอนเช้าเด้อเนาะ
เออเช้าตอนมันออก
ตอนเช้าฮะติ
ตอนเช้าตอนนั่นแต่เช้าเนาะ
กันติ
ตอนเช้ามัน
แต่เช้า
ตอนกลางเว้นสิเฮาว่าบ่มีงัวบ่มีควายเนาะ
อยู่ป่าเนาะ
เว้นมันเข้าป่า
อืม อืมๆๆๆ
เห็นว่าตอนแรกมือเอาลบเอาโทรศัพท์แล้วก็เห็นลงมาหน่อย
<laughs>
ว่าปูก็ได้งั้นปูก็ตีคอกเอา
น้องเด้มันคิดอยากปลูกเด้
งั้นปูก็
เห็นหัวมันกัด
นี่สิให้เพิ่นเฮ็ดสิให้เพิ่นอ้อมเบี้ยมะเขือให้แล้วนี่ ว่านมะเขือ
ก็สิปลูกเท่านี้ได้อยู่ดอกตันขึ้น
นั่นแหละบอกว่าเฮ็ดตันอยู่นี่เด้อ ว่านผักไว้ เมื่อวานนี่โลดป้าคนละคนลุกยาวๆรถชนกันอยู่ทางหลังใกล้ๆเจ้าของไปวิทย์น้อยหนึ่งบุ้ย
ต้นกันได้ใส่
อยู่เซโน
เมื่อไปแค่คักแล้วรถปี เขารถมาแต่ไปคุณถาโพนนะ
โอ้อันข้าวมันบ่
ยัง
ตัวนั้นหูจักทุกคนหนอกกันนะตามมันดัง
เมื่อไปแค่คักแล้ววะ
ตัวเขาคอยว่านี่คอยจนสั้น คอยไปวิทย์ช้ำเจ้านี่เดียวขึ้นหลังหมดบ่
รถใหญ่วะรถใหญ่ส้นรถ
อุ้ย รถตู้กับรถวิโก้ คอยน่ะไปวิทย์ฉันน่ะคอยนั่นเรือที่ซื้อ เมื่อวานนี่ บุญนะลี
ไอ้แต่คุณมีเนาะ
<laughs> เราไม่หมุนอย่างวะ <laughs> ลูกชายยังไปซื้อน้ำก้อนทันมาน้องๆเพิ่นไปอย่างน้อเพิ่นยังบ่ทันมาโทรใส่ว่า ยังอยู่เฮือนสงสัยคาเวียกแหล้ว พี่เด้อประตูก็ออกทางนี้ เพิ่น FC ว่าโอ้คือบ่มีประตูพี่เด้อประตูออกทางนี้เด้อนี่ ประตูออกนี่ใส่หน้าต่างอยู่นี่บ่อนน้องดังไฟ ทางพี่ก็ห้องน้ำ เฮ็ดแบบเฮือนน้องเข็มมันแหละเนาะ วันนี้ก็ห้องอยู่ห้องนอน เผื่อมาแต่พุ่นสิบ่เรียบร้อยบ่บัดนี้ ตัว คัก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  นี่ห้องนอน วันนี้มาครบทีมเลยวันนี้ บ่ได้คิดว่าเพิ่นมาเบิดทุกคนได้วันนี้ คิดว่ามาสองคือเก่าแล้ววันนี้ <laughs> ว่าเรามาสองคนสี่มื้อเนาะ ฮ้อนเอ้าคือฝนสิตกเอาบ่ตก
มิดเลยนะฝนนะ
จักไปตกอยู่แดนใดเนาะ
ตกว่านที่นานะวานตัวแรกบ่
เบิ่ง แม่น
จมหาผลนะ
<laughs> ยังบ่เห็นฝนตกเลยรถ
ว่ามันที่หนาวอ่ะ
แล้วเด้ฟ้านี่ เรียบร้อย ฮ่าจ้ะ อากาศร้อนอบอ้าวแดดอ้าวอีหลีรอ ซื้อปีกไก่ไว้ให้สร้างกินตอนเที่ยง น้องๆเพิ่นจักว่าไปตลาดบ่จักเนาะไปหาซื้อแนวกินบ่ ว่าน้องเพิ่นเคยออกไป มันก็อยากก้นเฮือนก็อยากเฮ็ดบ่ยอด โอ้ล่ะจักสิเฮ็ดจังใดแล้ววะ คันแบ่งกันล่างได้เพราะอยากแบ่งครึ่งแน่เนาะ
แม่น
<laughs> โอ้มาแล้วบักอ้าย ล้างแม่บ่ยอดข่อยบ่มีมือล้างได้เห็นนั่นเอาน้ำก้อนมาใส่นี่
โอ้นี่ก็มือเปื้อนคือกันมือเปื้อนปูน
ฮะ ว่า
ทำไมวะ
ให้เพิ่น มือเปื้อนปูนผู้มาแล้วบักอ้าย เอาแนวกินแนวอยู่มาส่งแล้วก็สิไป ส่งทั้งพุ่นต่อบัดนี้ มาแต่พุ่นจึงสิแวะมาใหม่ ทางลูกสาว <laughs> จับแขนเดียวอีก มาลูกเข้ามาเบิ่งได้เหยียบเล็กตะปูได้ เจ้า จัดมา นี่ อ่ะโอ้โต โอ้รถล่มนะฮะโดย สบายดีอ่ะจอดแล้วเอาบีบน้ำล้างกิติ๊กออกในจังหน่อย โอ้5,000ก็ซ้ำสิกินน้ำก้อนก็เนาะบัดมือบัดเว้น พี่เด้อน้ำเย็นมาแล้วเด้อทางนี้เด้อ
อีกหน่อยหนึ่ง
<laughs> เอาล่ะล้างก่อนนี่ บีบใช่ ตรงเอาตรง กระจักว่าสิก็เอามาแต่มาผู้ล็อกแล้วว่าน้องเพิ่นออกมาแล้วซั่นน่ะ เพราะละล้างก้นมันซื่อ ทอกออกบัดนี้ เฮ้ยหนักแท้อันแขนจนสิขาดเอาไว้ลูก นะ
ว่ากันที่หา
ตกลง
ขายลายหาอยู่ว่า
มาอันนี้มาแม่สิถือ โอเคใช่ เห็นน้ำก้อนใส่ แล้วจังน้ำให้เพิ่นใส่เองเพิ่น เอาสปอนเซอร์ไปให้ทางนั้นก่อน ที่แรกซื้อมา3 อัน เพราะว่าคิดว่าเพิ่นมานั่นเนาะ เดี๋ยวไปทางพุ่นก่อนเด้อจะได้ละเชื่อน้อยใจได้นี่เราอะเอ ส่องทางพุ่นก่อน ทางพี่ก็ขึ้นโค้งเพื่อนว่าพัดแหละ จังใดก็ บ่ต้องน้อยใจเด้อมาแหละ <laughs> อยู่พี่สองคนก็แบ่งให้กินคือกัน คงบ่จักเนาะบ่จักว่ามาทางนี้ สบายดีเด้อ <laughs> โอ้เจ้า เอาเอ๊ะ
อ๋อขอบใจหลาย
<laughs> โดยเนาะเห็นตากแดดก็เอาน้ำเย็นมาให้กินผู้ เด้อทางนี้อยู่สองคน โอ้ 11 โมงเดี๋ยวได้ทางพี่ก็ได้เพิ่นยัง โอ้โต จังใดก็
2 เมตร
พี่เพิ่นตอกห่างเรียบร้อย บ่พัดท่านได้ออกมาบ่ แล้วล่ะบ่หัวทางพุ่น ยัง <laughs> มาทางพี่ก่อนติ
โอ้ยเขาน้ำก็ไหนก็บัด
<laughs> ข้าวน้ำข้าวในพุ่นแหล้วน้ำเย็นก็อยู่หม่องเดียวพุ่นแหละ ไปเที่ยวไปกินเอาเด้อ <laughs> ว่าทางอันบ่พัดเราบ่ทันได้มาก็ไปกินอยู่พุ่นเอา มันกระติกอันเดียว โอ้ขี้ดินเพิ่นดินทรายคักแน่นตึงๆคักอีหลีพี่ เงินน้องเมย์น้องไม้ จ้ะ เดี๋ยว เบิ่งเลาะเบิ่งรอบๆก่อน เอาก็ได้ ซื้อน้ำมาคันสิให้กินแต่ทางพุ่นมันก็บ่เป็น ทีมงานเดียวกันก็ต้องมาแบ่งกัน เอาก็ได้เนาะ จังใดก็ดีใจนะทางบ่พัดคือกัน พุ่นแหละทางอันสบุญก็สิกลับไปหาทางอัน ป้านางก่อนบัดนี้ ตามสบายเด้อวันนี้เด้อ เอาให้เพิ่นไปเลาะทางพุ่นก่อน จ้ะ อากาศร้อนอบอ้าว สร้างเพิ่นเฮ็ดก่อน ขึ้นโค้งแล้วทางเฮือนอาพัดก็ได้ ยังแต่เฮือนแม่น้องมวย จากมือใดเนาะของแม่น้องมวยนี่ผู้ทางอาพัด เฮ้ทางน้องเมน้องไม้ เบ้อ คักคักคัก ป่ะ ฮ้อนฮ้อนย่างมาก็ได้สิเป็นวิน ถึกไอแดด ฮ้อนขี้ไล่คัก แต่ตัว
เสียงจักคืออยู่ผู้จะตา
ฮะ
อุตส่าห์
พุ่นพุ่นเจาะพุ่น
บ่
เฮ้ยสั่นแหละ
บ่
<laughs>
พังเลยเสียงจักมันตาทั้งผู้ว่าไผไปทางใดอีก
แม่นบ่
กล้องเนี่ย
ฮะมันกล้องใส่กันเนาะ
เดี๋ยวมากล่องมันก็ตีขึ้นกับหลัง
กล้องใส่กัน
ติดแล้วมันก็มันมาดังขึ้นลังเนาะ
แม่น เบิ่งเลาะรอบๆเบิ่งก่อน เด้อพี่ เดี๋ยวเอาอัน แนวกินมาให้เอาน้ำมาให้เอาเครื่องดื่มมาให้แล้วก็สิออกไปบัดนี้ คลิปนี้จังใดก็ขอบคุญขอบคุณไปทางผู้ใหญ่ใจบุญทุกท่าน ที่ช่วยกันสมทบมาเฮ็ดเฮือนให้น้องเมย์น้องไม้เฮ้ยน้องเมย์น้องไม้นี่ ผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นสิแม่นช่วยกันออก จนได้เฮือนหลังบักใหญ่พ่อแม่พี่น้องเลยเนาะ แต่ก่อนๆก็ที่ผู้ใหญ่เพิ่น บ่ได้สมทบเฮ็ดเฮือนก็ถือว่า มีน้ำจิตน้ำใจเมตตาให้น้องที่ผ่านมานี่ก็มีหลายอยู่ได้ตั้งแต่เริ่มเข้ามาแต่ บ่ทันได้มาเฮ็ดเฮือนนี่ นี่แหละเนาะประตูก็สิออกมาทางนี้ เพราะว่าทางนี้นี่ มันสิเป็นทางนั่งเล่นนั่งหยังทางพุ่น ทางนี้ ทางพี่นี่ ฮะ มันสิไปเดินทางนี้แล้วก็สิปลูกผักปลูกมีก็ให้มีประตูออกมาทางนี้ ทางผู้ใหญ่เพิ่นว่าให้ประตูออกมาทางนี้ ห้องน้ำอยู่ทางใน โอ้สำนี้ก็ บุญกุศลที่ยิ่งใหญ่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะหาใช้เปรียบเทียบก็บ่มี อ่ะจังใดสำหรับคลิปนี้เฮาก็สิขอตัวอำลาพระจะไปก่อน ไปก็เด้อสร้างเด้อผู้ใดแล้วสิกลับมาใหม่อีก ข้าวน้ำก็แล้วซื้อปิ้งไก่มาแล้วก็กิน นี่ไปทางนั้นบาดนี้ ไปพักละไป อ่ะเก็บอันนี้ เก็บอุปกรณ์ เตรียมโตไปต่อเดินหน้าบัดนี้
เออยังว่าว่าฟังนะว่าแต่ช่างครับเวียกหลาย
<laughs> เฮามันแห้งหลายติ เลยอ่ะ
เจ้าของนะครับก็ครับเวียกหลาย
เลยใส่ก็อยากเฮ็ดเนาะ เลย อ่ะให้ทางสร้างเพิ่นเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานพี่แหละน้ำกินก็ เอามาเลย ยังบ่ได้ถอกใส่น้ำก็ได้ อ่ะจังซั่นก็สำหรับคลิปนี้ก็สิไปแล้วพ้อกันในคลิปหน้าเนาะขอบคุณขอบคุณเบิดสุขุสุคนที่เบิ่งคลิปและบ่ข้ามโฆษณาขอบคุณขอบคุณผู้ใหญ่ใจบุญทุกท่านที่ไว้วางใจให้เป็นสะพานบุญให้และคลิปนี้อำลาพาจากไปแล้วเนาะพ้อกันในคลิปหน้าเด้อขอบคุณขอบคุณไปเบิดสุขุสุคน เบิดสู่หม่องสู่บอน พี่แหละ เด้ทางสร้างเพิ่นก็ได้ พากันเฮ็ดอยู่ ไปบักละเตรียมตัว ไปแล้วบัดนี้สำบายดีเด้อ โดยสบายดีพ้อกันในคลิปต่อไปพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะ ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ให้สบุญเนี่ยเพื่อเป็นกำลังใจ สำหรับคลิปนี้ไปแล้วสำบายดี